สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับกับ stevekung วันนี้อยู่กันใน Minecraft ยี่สิบสอง ดับเบิลยู สิบสอง เอ กันนั่นเอง ใน Snapshot นี้นะครับ Warden ที่ทุกคนรอคอยก็ได้เพิ่มเข้ามาแล้ว และมีของใหม่เรือใส่หีบที่อยู่ตรงนี้ รายละเอียดจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ในที่สุด Warden ก็ได้ถูกเพิ่มเข้ามาจริงๆสักทีนะครับ หลังจากที่เขาได้ปล่อยตัวทดลอง Deep Dark Experimental ออกมา เขาก็ได้เก็บ feedback จากผู้เล่นไปค่อนข้างเยอะเลยสำหรับเจ้าตัว Warden พวกฟีเจอร์ต่างๆอย่าง Effect Darkness หลักการเกิดของ Warden ความสามารถของ Warden อะไรพวกนี้เนี่ยผมได้รีวิวไปแล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ตัว i ขวาบนได้เลยครับผม ในเมื่อเขาเพิ่ม Warden มาแล้วเนี่ยตัว Sculk Shrieker เนี่ยก็สามารถ Summon Warden ขึ้นมาได้แล้ว จาก Snapshot Deep Dark เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงของ Warden นิดหน่อยนะ Warden นะตอนนี้นะครับเขาไม่ได้จัดเป็นคลาสของ Undead แล้ว ถ้าเราใช้ smite ตี Warden เนี่ยมันก็จะไม่เพิ่ม damage ให้แล้วนั่นเอง พอมาในเวอร์ชันนี้เขาได้ทำการ buff เจ้า Warden เนี่ยให้มันตีได้ไกลขึ้น นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถต่อบล็อกสามบล็อกเพื่อหนีมันได้แล้ว มาทดลองกันเลยแล้ว ชึบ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 หนึ่งสองสาม เออ ลองสูงขึ้นอีกสักหนึ่งบล็อกหนึ่งสองสามสี่ คราวนี้ห้าบล็อก สวัสดีครับสวัสดีครับโจะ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  เนี่ยครับแค่ห้าบล็อกเราก็อยู่รอดแล้ว <laughs> เพียงแต่ว่าเราจะต่อทันหรือเปล่าก็อีกเรื่อง อืมขู่จังเลยแต่แค่นี้เราก็ตีมันไม่ถึงนะนะครับผมพยายามใช้มือตีละอย่างว่าเนาะถ้าอยากมีชีวิตรอดอ่ะอย่าไปยุ่งกับมัน อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Warden เนี่ยสามารถทำให้โล่ติด cooldown ได้ผมลืมบอกไปใน snapshot ของ Deep Dark อะเนาะ อือหืออือหือนั่นแหละ เท่านั้นยังไม่พอครับ Warden สามารถว่ายน้ำได้ฟังไม่ผิดครับว่ายน้ำได้จริงๆแล้วมันว่ายยังไงงั้นเหรอ <laughs> นั่นแหละครับใช่ครับตอนนี้บั๊กมันยังเยอะอยู่นะครับซึ่งเขาอาจจะเพิ่มแอนิเมชันว่ายน้ำเนี่ยมาทีหลังก็ได้นะเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยตัวนี้น่ากลัวกว่า <laughs> โอ้ยเอาใหม่เผื่อดูไม่ทันกัน <laughs> คือแบบ อ่านั่นแหละนะ มันมาไวมากวู้นอกจากมันจะว่ายน้ำได้แล้วมันยังทนลาวาได้อีกสัตว์ประหลาดชนิดไหนวะเนี่ยเฮ้ยผลักลงลาวาลงไปลงไปลงไปเออนั่นแหละ เห็นไหมครับ <laughs> มันไม่ใช่มันไม่ใช่สัตว์ที่อยู่บนโลกนี้มันคือเอเลี่ยนชนิดไหนไม่รู้ตกน้ำไม่ไหลตกลาวาไม่ตาย มาผมขอทดลองหน่อยแล้วกันว่ามันจะว่ายมาหาเราได้ไหม อืม อันแน่ ดูดูดู อันแน่ <laughs> มาดักด้วย โอ้โห มาอีกฝั่งมันก็ดักครับ ผมบอกเลย ให้มันหักคอเล่นเถอะ และสุดท้ายนี้ถ้าเราแปะ name tag ไปที่ตัว Warden มันจะไม่มุดกลับลงดินอีกต่อไป โจ๊ะ <laughs> นั่นแหละครับ มันก็จะเดินวนๆอยู่แถวนี้แหละครับ ไม่ไปไหนแน่นอน เอ้ย เกือบลืมไปเลย มีแอนิเมชันใหม่ตอนมันโจมตีด้วยนะ ไปดูแบบภาพช้ากัน นี่ก็ดมบ่อยจังเลย Boat with Chest จาก biome Vote เมื่อ สอง ปีก่อนก็ได้ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ความสามารถก็คล้ายกับ Minecraft with Chest เลยนะ เพียงแต่เป็นเรือเท่านั้นเอง ลักษณะของกล่องนะครับก็จะเล็กลง หนึ่ง พิกเซลเนาะ ถ้านับตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ส่วนอันนี้ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็คือเล็กลงมา หนึ่ง พิกเซลอะดูน่ารักดี วิธีการ craft ก็ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่ใช้หีบกับเรือแค่นี้เองครับ ก็จะได้เป็น boat with chest มาแล้วนั่นเอง มีทั้งหมดอยู่ เจ็ด สีด้วยกันนะครับนะตอนนี้นะเอ่อยกเว้นอีตัวนี้ตัวนี้ไม่เกี่ยว <laughs> วิธีการเปิดช่องเก็บของของเรือนะครับ เพียงแค่กด shift แล้วก็คลิกขวาก็สามารถเอาของเก็บเข้าในเรือได้เลย หรือว่าเข้าไปนั่งในเรือกด E แล้วก็เอาของออกมาได้เลย แค่นี้เอง พอทุบออกของข้างในก็จะออกมาด้วย ไอเทมตัวหีบกับเรือก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ไม่เหมือนตัว Minecraft Chest ที่เวลาเราทุบมันออกเนี่ยมันก็จะแยกออกจากกัน ซึ่งไม่รู้ว่าเพื่ออะไร <laughs> ผมอยากจะให้เขาทำให้มันเหมือนเหมือนกันไปเลยนะ Boat with Chest เติมของโดยใช้ dropper ได้ อ่า เปิด ชึบ ดูข้างในของก็จะค่อยๆทยอยเข้ามานะครับ จริงๆมันควรจะมีเสียงนะ แต่อันนี้มันมันบั๊กอะไรสักอย่างนี่แหละ จะเห็นได้ว่าของจะค่อยๆเพิ่มเข้ามานะครับ ใช้ hopper ดูดของออกจากเรือก็ได้เช่นกัน นี่เลย อ่ะ hopper อยู่ตรงนี้ ชึบ เทียบท่าของก็จะเข้ามาในกล่องนะครับ โอ้โห ทำไมผมนึกถึง Sea of Thieves อย่างแรกเลยวะ <laughs> และบั๊กที่ยังมีอยู่ตอนนี้เนี่ย เราไม่สามารถใช้ dispenser ยิงเรือแบบมีหีบออกมาได้ ถ้าเป็นเรือธรรมดาอย่างเงี้ย มันก็จะออกมาอย่างนี้ใช่ไหม แต่พอเป็นเรือที่ใส่หีบไว้เนี่ย ชึบ <laughs> ออกมาเป็นไอเทมซะงั้น ผมเดาว่าเวอร์ชันหน้าเนี่ยเขาต้องแก้แน่นอนนะครับ แต่ผมแก้ไปก่อนแล้วไปใส่ mod แป๊บ โอ้ย กลับมาแล้ว มา ทดลองกันเลย easy peasy อะครับ แก้นิดเดียวเองนะ ก็หวังไว้ว่าเวอร์ชันหน้าเขาคงจะแก้แหละ และสุดท้ายนี้อย่าเผลอไปเปิดกล่องต่อหน้า Piglin ล่ะ ไม่งั้นแล้วก็ อ้าว เอาใหม่ Enchant กางเกงใหม่ Swift Sneak ขอแบบย่อๆเลยนะ เป็น enchant ที่ทำให้เดินย่องเร็วขึ้น แค่นั้นเลยครับ ที่มาที่ไปของ enchant ตัวนี้เนี่ย มันเคยเป็นของรองเท้ามาก่อน และตอนนี้เขาก็ได้ปรับให้เป็นของกางเกงแล้ว ก็คือเป็น enchant แรกและเป็น enchant เดียวเลย ก็มีอยู่ถึงสามเลเวลด้วยกัน กด shift ย่องนะครับ ความเร็วก็จะเท่ากับตอนเราเดินปกติเลย อ่ะ อันนี้เดินย่องเดินย่องชิลครับ และถ้าเราลอง combo So Speed กับ Dolphin Gaze อ่ะ แถม Depth Strider ด้วยอ่ะ พร้อมหรือยังครับทุกคน <laughs> บื้อ ผมบอกเลยโคตรเร็ว ผมว่านะเขาต้อง nerf enchant เจ้านี้ล่ะ ตอนอยู่ในน้ำอย่างเงี้ย ไม่งั้นแล้วก็เซิร์ฟระเบิดแน่ครับ ผมบอกเลย <laughs> ดูความเร็วนี่ดิ โอ้โห คือแบบพุ่งปิดปาร์ตบล็อกใบไม้สามารถวางน้ำข้างในได้แล้ว น่าจะถูกใจสาย builder กันมากๆเลยนะครับ นี่เลย ชึบ น้ำข้างในก็จะไม่ไหลออกมาด้วยนะครับ เหมือนกับรากโกงกางเมื่อคลิปที่แล้วเลย นี่ <laughs> โคตรเขิด ในเมื่อน้ำข้างในมันไม่ไหลแล้วเนี่ย เราก็สามารถทำเป็นต้นไม้น้ำอย่างนี้ก็ได้นะครับ <laughs> ดูแปลกเนี่ยหรือจะเอาไปทำเป็นพืชน้ำก็ได้นะครับ อย่างโอ๊กหรืออาคาเซียอย่างเงี้ย มันก็จะคล้ายๆกับแหนแดง ใบโกงกางก็เป็นจอกหูหนูอย่างเงี้ย อาซาลีก็เป็นผักตบชวาอย่างเงี้ย ผมว่ามันดูเข้ากันดีนะ นี่แหละครับ ถูกใจสาย builder แน่นอน Deep Dark Biome ได้ทำการลดการกระจายของ Sculk Pad Before After Sculk Catalyst จะไม่ spawn ตัว Sculk Seeker แล้ว ก่อนหน้านี้ตัว Sculk Charge จะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ในการเกิดตัว Seeker และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็น Sculk Sensor ตอนนี้กลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์จะเกิดตัว Sculk Sensor แล้วนั่นเอง ตัว Sculk Seeker เนี่ยจะหาได้เฉพาะใน biome Deep Dark เท่านั้นเลยครับ ดังเช่นตัวอย่างตรงนี้ครับ อันนี้ผมได้ทดลองฆ่าตัว Wither Boss ไปเป็นพันตัวได้แล้วมั้ง <laughs> จะเห็นได้ว่าไม่มีตัว Seeker โผล่มาเลย แหมอดแกล้งเพื่อนเลยทีนี้โอเคครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะสำหรับ snapshot ตัวนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถกดเข้าไปดูลิงก์ตรง description ได้เลยครับผม ถ้าไม่อยากพลาดอัปเดตใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย